สวัสดีครับผมอาจารย์วันเป็นอาจารย์ฝึกสอนที่ OVERWRIST และ Modify Watch นะครับ วันนี้เรามีสัมภาษณ์นักเรียนที่ได้มาเรียนกับเราเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมชื่อสตีฟนะครับ
ครับ
มาเรียนที่นี่ตั้งแต่คอร์สแรกสุดคือคอร์สซ่อมนาฬิกาพื้นฐาน แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนคอร์ส chronograph อยู่ครับ
ครับผม ตอนนี้ chronograph จบคอร์สหรือยังฮะ
ยังครับ
อยากถามความรู้สึก ที่มาเรียนที่นี่นะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ว่าสนุกดีครับเพราะว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะๆ แล้วก็ท้าทายด้วยเพราะว่าบางเครื่องก็ซ่อมยาก บางเครื่องก็ซ่อมง่ายระดับความยากก็ไม่เหมือนกันครับ
ครับเจาะลึกนิดนึงนะประสบการณ์ ที่เรามาซ่อมตั้งแต่วันแรกอย่างเงี้ยเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ก็ทำเครื่องควอตซ์มิโยต้าธรรมดา แล้วก็
ครับ
ขยับมาก็ม้วนลาน ซึ่งผมว่าก็ยากหนึ่งในสิ่งที่ยากสุดเลยค่ะ
วันลานคืออะไรฮะ
คือที่เขาต้องเอาเป็นบทลงโทษของ
บทลงโทษ
อาจารย์บอลค่ะ เวลา
ครับ
ทำพลาดก็ต้องมาม้วนลานใหม่ แล้วก็ ม้วนไปก็ตอนแรกก็ ม้วนยากแต่พอม้วนไปม้วนมามันก็เริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วก็คอร์สแรกก็ทำเครื่อง auto 2ตัวคือเครื่อง Seiko 7009 แล้วก็เครื่อง ETA 2836 ครับ
ครับ
แล้วก็ว่าสอนเรื่องการโมถอดเข็มถอดหน้าปัด ถอดขอบ แล้วก็ผมก็โมของตัวเองมาด้วยเรือนหนึ่งครับ
อันนี้เป็นนาฬิกาที่โมขึ้นมานะ
โมมาเองก็ซื้อ part จากที่ OVERWRIST ครับ เครื่องNH36 มาใส่แล้วก็มี คลื่นตรงหน้าปัด แล้วก็ชอบคือว่าคลื่นมันก็เป็นพรายน้ำเหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Seiko แล้วก็เอาตัวเรือน SKX Conversion มาใส่ แล้วก็ ขอบก็เอาให้เป็นเหมือนขอบพวก Submariner รุ่นเก่าๆ แล้วก็กระจก double dome เหมือนพวก
อืม
Sea Dweller ครับ ก็ได้อารมณ์วินเทจดี
อืม
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีครับ
ครับอันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่โมเองนะฮะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ใส่อะไรมา
นี่ใส่ Seiko
present หน่อย
Chronograph Limited ครับ
อ่า
ตัว Limited 600 เรือน Speedmaster ครับ เป็น
ตัวนี้เป็น Blue Head ด้วยใช่ไหม
ตัวไทเทเนียม ครับ